ได้อะไรมาใหม่ดูสิ
GoPro เก้า
ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่นะซื้อมาหมื่นเจ็ด
บอกไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า
<laughs> แล้วเมื่อกี้เซ็นเซอร์ไปแล้วกันนะจริงๆก็หาได้แหละในเน็ตแต่ว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้มันเป็นแพ็คซื้อที่โฟโต้ไฟล์ที่แจ้งวัฒนะไปหาพี่ล่าสุดหล่อเจ้าพ่อแจ้งวัฒนะได้ตัวเนี้ยจริงๆตั้งใจที่จะมาถ่ายข่าวให้กับหลวงพ่อบารมีหลวงพ่อบารมีเรียกเรามาแล้วก็จะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องแบบประเพณีวัฒนธรรมของหล่มสักเกี่ยวกับเรื่องข้าวเขาจะเอาข้าวอ่ะไปกองเป็นเจดีย์ไว้ที่วัดเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยแล้วก็ ก็เลยเอาของใหม่มาลองนิดหน่อยนี้
อืม
ดูดีสวยดี เอาจริงที่ซื้อ GoPro มาใช้เพราะว่าตัวเองก็จะทำ vlog ให้เพื่อนๆดูนี่แหละแล้วก็แบบอยากทำจริงจังก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเพราะเขาบอกว่า GoPro เก้าอ่ะมันรองรับเรื่อง vlog ได้ดีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ เจ๋งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวก่อนที่จะไปทำข่าวกันด้วยยังไงก็ตามไปดูกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
โอ้โห พี่โป้งหล่อเชียวกินอะไรดีนะ
ดูกัน ขอโทษหน่อย
เขาเปิดไว้เหรอ ถามว่าเห่อไหมเห่อมาก อ้วนเขาเห่อไหม <laughs>
โอ้มาได้มาได้
อะไรนะ พี่บอม ทำไมชอบทำเป็นไม่สนใจ ภาพที่เพชรบูรณ์ก็ไม่สนใจ แล้วเดินมาคุยด้วยก็ไม่สนใจจะไม่สนใจไปตลอดเลยใช่ไหม
อ๋อ
อ้าวทำไมจอดับอ่ะ ก่อนจะไปหาพระอาจารย์ก็เติมพลังกันก่อนอยู่ที่ร้านขนมจีนป้ากุลขนมจีนป้ากุลเมื่อกี้ที่เท่าที่ฟังนะเขาก็บอกว่าขายขนมจีนอย่างเดียวแล้วก็น้ำยาเป็นบุฟเฟ่จ้าอยากกินก็สั่งเป็นเดินไปตักเอานะจ๊ะน้ำไรก็แล้วแต่นะที่เห็นก็มีกะทิปลาดุกน้ำยาป่าน้ำยากะทิกะทิปลาทู อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะก็กินขนมจีนเติมพลังยามเช้าก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาหลวงพ่อกันส่วนเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ตามไปดูนะจ๊ะตอนนี้จะ รอกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ลองแล้วนะหนึ่งคำแรก อืม อืม อร่อย
อืม
อืม อร่อย ห้าดาวให้สามดาวครึ่ง อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อนะ ไปหาหลวงพ่อก่อน
Okay.
ไป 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 นี่
แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ
แอบเห็นหลวงพ่อ นมัสการค่ะหลวงพ่อ ตอนนี้
เหรอ
นี่หลวงพ่อบอกว่ามุมนี้เป็นอีกหนึ่งมุม secret นะ
เออถามมันนะอยู่ที่ไหนเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะต้อง
ไม่ค่อยได้มีคนเข้ามามุมนี้ก็จะเห็นลูกหมุนแล้วก็ตรงกับพระเจ้าห้าพระองค์พอดี พระเจ้าห้าพระองค์ข้างหลังก็สวยงามมาก ที่มาหาหลวงพ่อนี่คือหลวงพ่อจะเป็นประธานในพิธีสงฆ์ของงานวันนี้ตอนเย็นนะ ที่เป็นงานประเพณีที่หล่มสัก ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะจ๊ะ
ว่าเห็นเขาถ่ายรูปมาให้กูดูวันไหนไอ้กูจะไม่เคยถ่ายต้องยืนอย่างนี้ว่ามันจะตรงไปอะไรเดี๋ยวกูจะถ่ายไว้ให้อวดคนอื่นนะว่าภาพตรงนี้
เธอถ่ายให้หลวงพ่อ
มันอยู่ตรงไหน
โอ
ไม่ได้ใช่
้
อ๋อแสงมันน้อยไปไหม ตรงไปอะไร
หลวงพ่อห้ามสึกนะ เดี๋ยวช่างภาพตกงานหมดนะ
ไอ้กูจะถือไปไหนอ่ะ
<laughs> ห้ามสึกไปถ่ายภาพ
กูยัง นี่
นี่สวย
เห็นไหมว่าภาพนี้หายากถ้าไปถ่ายที่ไหนนะโอ้โหนี่เน้นมาจากไหนกันวะเนี่ย
พี่โป้งต้องทำไงอ่ะ ให้พี่โป้งทำ
นั่นไง เนี่ยอีกอย่างนึง
อย่างนี้เหรอ
อืม
ทุกคนและตอนนี้เราก็กำลังมุ่งไปสู่น้ำหนาว
งานการยังไม่ทำทีเที่ยวเล่นก่อน
ก็งานมันเริ่มตอนเย็นไงก็ไปเที่ยวก่อน ไปหาหลวงพ่อเสร็จแล้วสบายใจแล้ว คือตอนนี้ว่างว่างจนถึงสามโมงครึ่งคุณเพื่อนๆเอ๋ยแล้วตอนนี้ก็คือแบบบ่ายโมงครึ่งเองนะคะ ก็ เหลือเวลาอีกพอสมควรเลย เราก็เลยกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่แกรนด์แคนยอนหล่มสักค่ะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือแพะเมืองผีใช่ไหมคุณโป้ ใช่ค่ะ มันแค่คล้ายๆแกรนด์แคนยอนเขาก็เลยเรียกว่าแกรนด์แคนยอนแต่จริงๆแล้วบ้านเราเรียกว่าแพะเมืองแพะเมืองผีหรือว่าโป่งยุบนั่นเอง
เจ้าผีไม่อยู่ที่อุตรดิตถ์เหรอ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันมีหลายที่มันเกิดจากการแบบโป่งยุบของพื้นผิวดินประมาณนี้ ถ้าไม่ตกสังคมหรือภูมิศาสตร์ซะก่อนนะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ยเพื่อนๆดูนี่โอ้
สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ว้าวสวยไหม
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ไปทางนู้นเหรอ พาพี่โป้งมั่ว
วน
ไปทางนู้นไงทางขวาเมื่อกี้โป้งมั่ว โอ้ยมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วเธอ
ไป
ดู มันจะถึงอยู่แล้วว่านเมื่อกี้เนี้ยมันจะพาอ้อมเหรอ จะจะพาเขาไปทำอะไรเนี่ยโป้งโป้งจะพาเราไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะโป้งพามาหลงทางเหรอ ไหนแกรนด์แคนยอนอยู่ไหนฮะ
ไม่พูดธรรมชาติจะมาโอ้ยโอ้ยเลย
อะไร
พูดหาธรรมชาติ
ดูดีเนี่ย นี่คือที่ไหนเนี่ยโป้ง ไอ้อ้วนมันมีอยู่จริงไหมเนี่ย จี พี เอส โดน จี พี เอส หลอกหรือเปล่า ดูถนนดิ ออกไปถามชาวบ้านข้างหน้าเถอะค่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
วันนี้จะได้ไปดูแพะเมืองผีไหมทุกคน อุตส่าห์จะมาลองโกโปรนะ นู่นน่ะมีป้ายอะไรอยู่ นี่หรือเปล่ามีป้าย ป้ายเขียนว่าอะไรที่จอดรถด้านล่าง รถยนต์ยี่สิบบาท
มีอะไรกลับเถอะ
แล้วไหนอ่ะเออกลับเถอะ ไปกลับรถป่ะ โอ้รถรถแดงหมดแล้วอ้วน กลับกลับกลับ
อุ้ยหินใหญ่ด้วย
โอ้ย
มาทางไหนวะเนี่ย
ถอยเถอะ ถอยเลยถอยเข้าบ้านพี่คนเมื่อกี้แล้ว ทางมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ
ทาง
พี่โป้งขอคนรักรถขอบายดีกว่านะครับ
ต้องศึกษาก่อนที่เราจะมา พักรถไม่ได้
คนดูข้างบน สรุปเฟลนะเพื่อนๆ ไปหากาแฟกินแก้เซ็งดีกว่า เดี๋ยวมาดูเมนู
ก็อาหารอ่ะ
ยังไง เดี๋ยวมันก็เรียกอีก โอ้ยชนแก้ว แห่นี่คือเจดีย์ข้าวนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงงานแล้วที่วัดโคสาบ้านท่าช้าง อันนี้พี่โป้กำลังเก็บอินเสิร์ตอยู่ อ๋อ ซึ่งตอนนี้ก็ มีเพลง รออย่างสนุกสนานนะคะม่วนๆเลยทีเดียว
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคณะได้เดินทาง
คือตามกำหนดการที่เราอ่านมานะเดี๋ยวว่าจะมีการตั้งขบวนทั้งหมดหกขบวนเดินทางมาที่นี่
มาถึง บริเวณวัดโค
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอนายอำเภอซึ่งนายอำเภอยังไม่มา
สาจารย์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่าน
ซึ่งนายอำเภอพี่น้อยอ่ะ
รอง นิเวศหานสมุทรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เรียกว่าพี่น้อยแล้วกันนะคือพี่น้อยเนี่ยเป็นคนให้เรามาถ่ายงานที่นี่ด้วยกัน ติดต่อประสานจากหลวงพ่อบารมีของเราก็เลยได้มาถ่ายงานนี้ให้นายอำเภอไปออกข่าว
ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่ได้เล็งเห็นความ สำคัญ
The People Show นะทุกคนอุ๊ยแสงกำลังสวยเลยอะดูดีงาม แต่จะสวยกว่านี้นะก็คือ ช่วงกลางคืนมืดๆอ่ะมันก็จะมีไฟข้างในเจดีย์ด้วยพอเปิดออกมาแล้วงามมากอยากจะบอกนะคะทุกคนคือขนาดเห็นแค่นี้เราก็ เออเพื่อนๆควรมามาถ่ายรูปกับเจดีย์ข้าวเปลือกนี้สักครั้งนะสวยมากซึ่งมันก็เดี๋ยวเขาก็จะมีพิธีเปิดงานเจดีย์ที่นี่นะเป็นงานอะไรนะ ทำบุญคูณลาน งานบุญคูณลานนะทุกคน คุณดูแสงข้างหลังสิ
รับฝาจีว จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ดูแสงข้างหลังสวยมากเลยนะ ดูเจดีย์ดูเจดีย์เห็นว่า
โดยเฉพาะ วันนี้
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาตอนเย็นนะ
ท่าน
ถ่ายรูปตอนโพเพนี่สวยมาก
ได้ประสานงานกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่องห้า มา ประชาสัมพันธ์งาน
นี่ก็ไม่เคยเห็นนะ นี่เขากำลัง อัญเชิญพระธาตุขึ้นข้างบนยอดเจดีย์
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ exclusive มากเลยนะ ข้างหลังนี่คือท่านรองผู้ว่าแล้วก็ท่านนายอำเภอนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้บนข้าวพาแรงของเรานี่มีอะไรบ้างคะท่าน
มีลาบหมูครับแล้วก็นี่แจ่ว
แจ่ว
อ๋อ
แจ่ว
อันนี้แกงหมูครับ
อันนี้ นี่แกงหมู
แกงแกงหมู
ครับ ไอ้นี่ต้องใส่ครับ
นี่ไก่
อ๋อ อันไหนอร่อยสุดคะ
อร่อยทั้งหมดเลยฮะทุกเมนูเลย
อะไร นี่จะมีไข่ต้มนะเนี่ยไข่ต้ม
โอ้โห
ไข่ต้มจากหล่มสัก
ไข่ต้มหล่มสักนะคะ
อ่า มาจากไก่พันธุ์ดีอารมณ์ดี
ไก่อารมณ์ดีกินแล้วหัวเราะด้วยไหมคะท่าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คนกินก็มีความสุขไก่ก็มีความสุขใช่ใช่
<laughs> เออ อร่อยไหมคะ ที่นี่ต้องพูดว่าอะไรล้ำก่อนแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ท่านรองไม่พูดกับหนูแล้วนะ เพราะท่านรองอร่อยมาก
ก็เดี๋ยว เรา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 รับรองคุณภาพก่อน
รับรองคุณภาพ เป็นไงคะท่าน รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยมากครับ
ยกนิ้วได้อยู่นะ
ได้
<laughs> อร่อยนะคะ
อร่อยมากค่ะ ลำแต๊ะแต๊ะลำแต๊ะแต๊ะ
มันนี่ ตังไม่เอาไปไม่ได้นะ หลังจากเก็บของแล้วเราก็จะ ไปตะลุย เล่นเกมกันดีกว่า
โอ้ยฉีกกัน
เอาตังไว้ที่พี่โป้ง ไม่มีที่เก็บโอเคเก็บของเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เอากิน
เมื่อกี้ใครจองปลาเป้าไว้ พี่โป้งจองปลาเป้าหรือเปล่า
ยิงปืน
ยิงปืนเหรอ พี่โป้งจะยิงปืนเหรอ
ปลาหมึกว่าปลาหมึกไหม
เอา อยากกินปลาหมึกอ่ะ
เอาอะไร
แถวไหนอร่อยสุด
ระเบิด
ไม่แถวนี้แถวนี้ไม่อร่อยเหรอ
แถวนี้พอกินได้
แถวนี้พอกินได้
สามตัวสี่สิบค่ะ
สามตัวสี่สิบตัวไหนอร่อยสุด
อยู่ที่การบด
อยู่ที่การบด มีวิธีบดให้อร่อยป่ะ
ดูดูดูป้ายข้างล่าง
แท็กซี่รถเมล์รถไฟ สามสเต็ป
แท็กซี่รถเมล์รถไฟทำไมอ่ะ
เอ่อถ้าชอบนุ่มๆต้องเป็นรถไฟ
ถ้าชอบนุ่มๆต้องเป็นรถไฟ แล้วรถเมล์เป็นยังไงอ่ะ
รถเมล์ก็จะกลางๆถ้าแท็กซี่จะแข็ง
แท็กซี่จะแข็ง
สำหรับคนชอบเคี้ยว
อ๋อ ยาวๆนี่รถอะไรอ่ะ
รถไฟ
รถไฟ ไม่ได้รถปลาหมึกนะ
ไม่ได้
<laughs> เขาจะไม่ให้เราซื้อแล้วเธอ เอารถไฟกับรถเมล์
ซื้อตั๋วยัง
ซื้อตั๋วยัง ต้องซื้อตั๋วทางไหนคะ ซื้อทางนู้นหรือเปล่า คนทางนู้นเป็นคนเก็บตั๋วใช่ไหม เก็บค่าตั๋วอยู่ทางนู้น
นี่ไงถ้าว่าเป็นรถเมล์เอ้ยถ้าเป็นรถไฟเขาก็จะนุ่มไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับ
อันนี้บทแบบไหนคะ
รถไฟค่ะ เอารถเมล์เอาเอารถเมล์กี่ตัว
เอาอย่างละชุดก็ได้รถ
เอารถเมล์กี่ตัวแม่เขากินแต่รถไฟนะ
ครึ่งอย่างครึ่งก็ได้ เออก็ไม่อย่างครึ่งก็ถามถาม
ก็อย่างละครึ่ง
อ่ะแล้วแต่
รถเมล์ครึ่งรถไฟครึ่งนะคะ
รถเมล์ก็จะประมาณนี้ก็คือ ไม่ไม่แข็งมากแล้วก็ไม่นุ่มมาก แต่ถ้า
แล้วการ พ่อค้าขนาดไหนเนี่ย
นะ
ต้องหมุนทุกวันนะ
โอ้ ไม่ดีกล้ามโตข้างเดียว
กล้ามโต และอีกข้างหนึ่งอะพี่
อีกข้างมันอยู่เท่าเก่า เดี๋ยวก็มีจัดประกวดชายงามกล้ามโตข้างเดียวอยู่นะ
เอ้ย นี่ หวังไหมว่าเราจะได้
นะ
หวังไหมว่าเราจะได้
คาดว่าจะตกรอบแรก เห็นไหมลูกค้าก็ถามว่าปั่นยังไงให้มันยาว บอกว่าคนปั่นปลาหมึกยาวต้องเป็นคนที่ใจโลเล
ทำไมอ่ะ
ไปไปมามา